และปูมีปัญหากับสามีและมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานด้วย ปูกับสามีเลิกกันรู้สึกว่ามันหมดความอดทนว่าล่าสุดสามีของปูเขา รักปู มากๆเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะ รักผู้หญิงคนหนึ่งได้ สวัสดีค่ะโค้ชตุ๊กตากับโค้ชโจ้ชื่อปูนะคะ ปูเป็นนักเรียนในคอร์สระเบิดตัวตนแล้วก็มาเรียน30วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตปูก็ได้เรียนเป็นวันที่57แล้วค่ะและสิ่งที่ปูได้ก็คือระบบจิตของปูตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไป ปูรู้จักขอบคุณตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นจากเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราด้อยค่าเราไม่มีคุณค่ากับใครเลยแต่วันนี้ค่ะปูรู้สึกว่าปูขอบคุณตัวเองได้เต็มหัวใจ และจริงๆแล้วปูมีปัญหากับสามีและมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานด้วยสิ่งหนึ่งที่ปูประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้คือเรื่องของสามี ปูกับสามีเลิกกันตัดสินใจเลิกกันตอนช่วงโควิดเพราะปูมีความรู้สึกว่าปูอยู่กับสามีมา10ปีแต่เขาไม่ให้คุณค่าไม่เห็นคุณค่าในตัวปู ปูพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่า ซึ่งเขาแสดงออกมาในเรื่องของการกระทำและคำพูดก็เลยรู้สึกว่ามันหมดความอดทน แต่วันหนึ่งที่ปูได้เข้าเรียนคอร์ส30วันกับโค้ชตุ๊กตาโค้ชตุ๊กตาให้ปู ฝึกขอบคุณมีอยู่วันหนึ่งที่โค้ชตุ๊กตาบอกว่าให้ขอบคุณคนที่เรารู้สึกว่าเราเกลียดหรือทำให้เราไม่สบายใจที่สุด ที่เป็นคนใกล้ตัวซึ่งปูก็เลือกสามีของปูมาแล้วก็ให้หาข้อดีของเขา list ออกมาเป็นข้อๆแม้แต่เรื่องเล็กน้อยวันนั้นปูได้ list ข้อดีของสามีของปูออกมาเยอะแยะมากมายและทำให้ปูขอบคุณเขาได้อย่างสนิทใจและมันทำให้ปูร้องไห้ออกมาที่สำนึกรู้คุณ ในสิ่งที่เขาเคยทำให้กับปู จากวันนั้น สัมพันธภาพของปูกับสามีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะ โลกภายในของปูเปลี่ยนไปเหมือนที่โค้ชตุ๊กตาเคยสอน เพราะปูให้คุณค่าของตัวเอง ให้คุณค่าแก่ตัวเองก่อน และสามีของปูก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น และเชื่อไหมคะว่าล่าสุดสามีของปูให้เงินปูใช้ บาท เขาโทรมาเองเลยโดยที่ปูก็ไม่ได้ขอ ในชีวิตปูอยู่กับสามีมา10 ปี ปูไม่เคยได้เงินก้อนจากสามี มีแค่อาจจะเล็กๆน้อยๆแต่เงินก้อนขนาดนี้ ปูไม่เคยได้จากสามีเลยค่ะ แต่สิ่งเนี้ยมันให้มาพร้อมกับปูรับรู้ได้ว่าเขา รักปู มากๆ เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะ รักผู้หญิงคนหนึ่งได้ ซึ่งปูไม่เคยคิด ที่จะให้คุณค่าตัวเองตรงนี้ แต่วันนี้ปูได้ เข้าใจแล้ว แล้วก็ ปูได้รักสามีได้กลับมารักสามีของปูค่ะ หมดหัวใจ แล้วก็ทุกวันนี้ค่ะ เราบอกรักกันทุกวัน ปูตื่นมาตอนเช้า ปูบอกรักตัวเอง ขอบคุณตัวเอง แล้วก็บอกรักสามี ขอบคุณสามี บอกรักแม่ บอกรักน้อง มัน ปูต้องขอบคุณโค้ชตุ๊กตามากๆนะคะ ที่วันนี้ค่ะ ปูได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในเรื่องของระบบจิตภายในของปู วันนี้ปูกับสามีได้กลับมาคืนดี แล้วก็ สำเร็จ ในเรื่องของความรัก ปูจะทำให้ครบ 30 วันนะคะ โค้ชตุ๊กตา ปูขอบคุณโค้ชตุ๊กตามากๆ ที่ทำให้ปูมีชีวิตใหม่ และได้เจอสิ่งที่ดีๆ ปูขอบคุณโค้ชตุ๊กตา แล้วก็โค้ชโจ้มากนะคะ ปูจะเรียนต่อไป ขอบคุณนะคะ
ในแต่ละวันก็มีผู้คนที่แชร์ผลลัพธ์ในคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตเข้ามากันเยอะมากๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของคนที่มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิตในแบบของคู่ครองนะครับ คู่รัก หลายคนจนทุกวันนี้นะครับยังไม่เจอคำตอบเลยว่า ทำไมคนสองคนเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยความรักมันเหือดแห้ง ความรักมันจืดจางลงไป แล้วก็แยกย้ายแยกทางกันไป หลายคนไม่เข้าใจ และคนส่วนใหญ่ก็รู้ว่าเหตุผลที่เขาต้องแยกกันนั้นน่ะ มันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาทนไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับว่าความรักมันหายไป นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ทำอย่างไรที่จะให้ความรักที่อยู่ด้วยกันนั้น มันยืดยาวออกไปได้ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจนะครับ เวลาที่คนสองคนอยู่ด้วยกัน มันมีพลังงานอย่างหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นตัวประสาน พลังงานนั้นเรียกว่าความรัก แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจตรงที่ว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่เกิน 90% เนี่ย เข้าถึงพลังงานความรักแค่เพียงบางส่วน อาจจะเข้าถึงพลังงานความรักแค่เพียงประมาณ 20-30% ของพลังงานความรักที่มันมีอานุภาพสูงสุด เวลาคนเราตกลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่กันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยการเข้าถึงความรัก แต่เข้าถึงความคิด อยู่ด้วยกันแล้วฉันจะสบาย อยู่ด้วยกันแล้วฉันจะมีความสุข อยู่ด้วยกันเพราะอีกคนนึงเก่ง อีกคนนึงมีความสามารถ อีกคนนึงหาเงินได้เยอะ จะทำให้เรารู้สึกเราสบายใจ แล้วมันก็เกิดการปรุงแต่งขึ้นมา ว่าจะทำอย่างไรที่จะดึงดูดอีกฝ่ายหนึ่งให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน เวลาที่เราอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย มันจะมีพลังงานหนึ่งในการที่จะแลกเปลี่ยนสื่อสารกันนะครับ เราเรียกพลังงานนั้นว่าพลังงานแห่งความรัก ซึ่งเป็นไปตามกฎแรงดึงดูด แต่ประเด็นก็คือว่าตอนที่คนเราเจอกันนั้น พลังที่มันดึงดูดเข้าหากันเนี่ยอาจจะเป็นพลังด้านลบก็ได้ เพราะบางทีเราแสดงออกให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเนี่ยมันเป็นการแสดง มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ดังนั้นสิ่งที่มันดึงดูดให้เกิดความพึงพอใจนั้น มันอาจจะเป็นนิสัยอะไรบางอย่างด้านลบที่คนสองคนมีเหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็ยังเข้าไม่ถึง มันก็ดึงดูดทำให้คนเข้ามาหากัน แต่ความรักที่เขาคิดว่าเขารักกันนั้นมันเป็นการปรุงแต่งในระดับของความคิดนะครับ โอเคละ การอยู่ด้วยกันมันมีพลังงานความรักเกิดขึ้น 20-30% ช่วงสดใหม่ของความรักเนี่ย กราฟของความรักมันพุ่งขึ้นมา ความปรารถนาอารมณ์มันพุ่งพล่านขึ้นมานะครับ ทุกอย่างมันถูกบิดเบือนไปตามอารมณ์เหล่านั้น ทำให้รู้สึกว่าเราให้อภัยเขาได้ในสิ่งที่เขาอาจจะผิดพลาด ทำให้เรารู้สึกว่าเรารอคอยเราอดทนบางสิ่งบางอย่างได้ แต่พอเวลามันผ่านไป การกระทำที่เราจะแสดงออกเพื่อให้ได้มาสิ่งนั้นน่ะมันลดลง ตัวตนที่เราแสดงออกเพื่อจะดึงดูดฝ่ายตรงกันข้าม ให้เขาเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย มันสมหวังแล้วไม่จำเป็นแล้ว มันก็กลับไปสู่สภาวะเดิม เพราะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา คราวนี้แหละ พอมันกลับไปอยู่ในสภาวะเดิมนะครับ ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะครับ ไอ้พลังดึงดูดที่มันดึงดูดคนสองคนเข้ามาหากันเนี่ย มันก็เริ่มทำงาน มันทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าเราไม่สามารถให้อภัยกันได้แล้ว เราไม่สามารถที่จะเอาความสดใหม่ของความรักไปมองอีกฝ่ายหนึ่งว่าเราพร้อมที่จะรอคอยให้เขาปรับปรุงตัวอะไรประมาณนี้ พอสภาวะตรงนั้นมันหมดไป ต่างคนต่างมีตัวตนที่แท้จริง มันก็เกิดสภาวะที่แบบไม่เห็นอกเห็นใจกัน เกิดสภาวะที่แบบว่า ฉันเป็นของฉันอย่างนี้ เธอต้องปรับตัวเข้ามาหาฉัน ฉันชอบของฉันแบบนี้ เธอต้องปรับเข้ามาหาฉันนะ ไอ้สภาวะที่ต่างคนต่างปรับเข้าหากันเนี่ย มันไม่มีแล้ว เพราะอะไรล่ะ มนุษย์เรามันจะปรับตัวปรับนิสัย ปรับทัศนคติได้ มันต้องมีพลังอย่างหนึ่งเกื้อหนุนหนุนส่ง พลังนั้นคือพลังความรักครับ และถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า วันนี้นะ ถ้าเรา อยู่ในองค์กร อยู่ในที่ทำงาน อยู่ในสถาบันครอบครัวที่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันไม่สู้ดี ความสัมพันธ์ไม่สู้ดีนัก มีทางแก้ก็คือว่าการรู้สึกถึง สสารต้นแบบแห่งความรัก สสารต้นแบบแห่งความรัก หรือว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่จะมอบพลังความรักให้กับเรานะครับ คนโบราณท่านก็เรียกว่าพระเจ้า นั่นคือสสารต้นแบบของความรัก เพราะว่าจักรวาลแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ล้วนแล้วแต่สร้างด้วยความรัก คำคำหนึ่งที่แทนความรัก แทนคำว่าความรักได้ดีมากและเราใช้กันอย่าง ทั่วไปเลยก็คือคำว่าศิลปะ อะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้อง มันจะทำให้สิ่งนั้นดีขึ้น ศิลปะในการครองเรือน ศิลปะในการปกครอง ศิลปะในการทำธุรกิจ ศิลปะในการเป็นผู้นำ เห็นไหมครับว่าคำว่าศิลปะเนี่ยมันหมายถึงความรัก มันหมายถึงพลังที่จะสรรสร้าง ศิลปินคือผู้มีศิลปะในหัวใจ คือมีความรักในหัวใจ แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งต่างๆออกมา เป็นงานประติมากรรมศิลปกรรม ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ จะต้องมีศิลปะในชีวิตนะครับ เวลาที่เรารู้สึกถึงสนามพลังงาน สสารต้นแบบหรือพระเจ้า ถ้าเราหมั่นฝึกหมั่นฝนบ่อยๆนะครับ ซึ่งในคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตมีวิธีการที่จะให้ทุกคนได้ฝึกฝนที่จะรู้สึกถึงพลังงานดังกล่าว นี่เป็นทางออกเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ความรักของเรามันกลับมาสดใหม่ เราต้องอาศัยพลังงานที่มันสดใหม่อยู่เสมอ จูนเข้าไปกี่ครั้ง รู้สึกเข้าไปกี่ครั้ง ก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างมันถ่ายทอดลงมา แล้วเวลาที่เรามีปัญหาในคู่รัก เรามีปัญหาในครอบครัว มีปัญหาในบริษัทนี่นะครับ มันเสียเวลามากเลย และแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปชี้แจง ไปอธิบายความ ไปให้อีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงนิสัยที่เขาเคยเป็น แต่สิ่งที่เราทำได้แล้วดีที่สุดก็คือ มาฝึกเรื่องการจูนเข้ากับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล สสารต้นแบบแห่งความรัก สสารต้นแบบแห่งความสำเร็จ ถ้าใครฝึกฝน อย่างเชี่ยวชาญอย่างชำนาญแล้วเนี่ย เวลาเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นมา ในความรักในการดำเนินชีวิตธุรกิจ แล้วต้องอาศัยความรักนะครับ แค่หลับตาปุ๊บนึกถึงพลังงาน มันจะมีพลังงานโล่งโปร่งสบาย แล้วถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆปุ๊บ การถือสาหาความ การพิพากษาการตัดสินผู้อื่น มันจะลดลงโดยปริยาย เพราะว่าตัวตนของเรามันลดระดับดีกรีความเข้มข้นลง เพราะสนามพลังงานความรักของเรามันเพิ่มพูนจากการเชื่อมต่อกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลจากสสารต้นแบบแห่งความรัก พลังงานความรักว่าจะเปลี่ยนเซลล์ DNA พลังออร่าของเราก็จะเปลี่ยนไป พอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บ เราจะมีสภาพเหมือนน้ำหอม อยู่ที่ไหนก็หอม อยู่ที่ไหนก็มีอยากคนเข้าใกล้ อยู่ที่ไหนก็รู้สึกมีผู้คนรู้สึกสดชื่น เวลาเราอยู่ในสถานการณ์ อยู่ในบ้าน อยู่ในออฟฟิศ เราก็จะเป็นที่รัก เวลาเรากลับมาเป็นที่รัก คนที่เคยบาดหมางกัน คนที่เคยหมางเมินกันไป คู่รักที่ห่างร้างกันไป บางที การสื่อสารในระดับจิตมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากพูดดีกับเราเขาอยากใกล้ชิดเราเขาอยากที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างในเคสที่ ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับว่า แยกทางกับสามีกันไปตั้งเนิ่นนานวันหนึ่งสามีก็กลับมาเกื้อหนุนกลับมาส่งเงินส่งทองให้กลับมารู้สึกดีให้นะครับสายสัมพันธ์ที่ดีนั้นมันจะไปแก้ไขความทรงจำในอดีตและเรื่องนี้สำคัญมากเมื่อความทรงจำในอดีตได้รับการแก้ไขอนาคตก็จะดีตามไปด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการจูนจิตจากการฝึกฝนนะครับท่านที่แชร์ประสบการณ์มา ในคอร์สนี้นะครับก็ได้รับผลลัพธ์อย่างมหัศจรรย์ใจก็คือว่ากลับมารักกันกลับมารู้สึกดีทั้งหมดเกิดขึ้นจากการเพิ่มระดับของความรักจากการจูนกับสสารต้นแบบมันทำให้ เรากลับไปสู่สภาวะสดใหม่อะไรที่เป็นความรักสดใหม่มันจะมีพลังอันหนึ่งก็คือพลังของการให้อภัยอันนี้สำคัญมากๆเมื่อเราสามารถให้อภัยกันได้เราสามารถมีชีวิตอยู่กับพลังความรักที่มันสูงส่งได้เราก็สามารถที่จะครองรักครองเรือนแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขอุดมสมบูรณ์ครับ นี่คือบทสรุปของการใช้การจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลหรือสสารต้นแบบในการเข้ามาแก้ไขในชีวิตของเรานะครับขอบคุณ
สำหรับท่านที่สนใจที่จะเปลี่ยนพลังอำนาจภายในตัวเอง ที่จะเข้าถึงความรักและศรัทธาในตัวเองนะคะ ตุ๊กตามีคอร์สพิเศษค่ะ นั่นก็คือการวางระบบจิตแห่งความสำเร็จให้กับชีวิตใหม่นะคะ คอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตค่ะ เป็นการเรียนรู้เน้นการฝึกฝนระบบจิตนะคะมีคลิปในการฝึกฝนและการจูนจิต เชื่อมกระแสจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเข้าถึงความรักที่แท้จริง มีมากกว่า 30 คลิปค่ะ และมีวิธีการให้อย่างละเอียดเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ราคาจริงนะคะ 7,590 ตอนนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ 5,990 บอกเลยว่าหาเรียนที่ไหนไม่ได้แน่นอนค่ะ กับการฝึกฝนวางระบบจิตแห่งความสำเร็จแบบนี้นะคะ ด่วนเลยนะคะ ราคาพิเศษนี้ถึงวันที่ 5 สิงหาคมนี้เท่านั้น ด่วนค่ะ ทักเข้ามาที่ LINE @coachtookta ข้างล่างนี้เลยนะคะ